วัดที่สามครับพี่น้องครับ
บ่มาดิก่อนบ่หรือไปพุ่นก่อนยังมาพี่บ่
วัดพระแท่นครับ มานี่เป็นอันนี้นะเป็นวัดติดกัน เอารถไปเตี๋ย
เป็นบ้านเดียวกันบ่สิเอาอันนั้น
วัดเดียวกันหรือวัดหยังคนละวัด
วัดเดียวกัน
เตี๋ย
กันหมดใช่ปะ
อันนี้เป็นฟังเก่าเนาะ โขงเก่าฮะ <laughs> เอาคือมีลูกน้ำก้น
ควายค่ะควาย
ไว้
ใช่ล่ะ
โอ้ เห็นด้วยเนี่ย โอ้พี่ อืมวัดพระแท่นครับ
เสือดาวพร้อมมีควายพร้อม
เออ เดี๋ยวดาว
ดาวเหรอ
สิงตัวสิงโต
สิงตัว
โต โต ต้องการที่ให้ลูกปะ
นี่ครับ
ให้มันแน่ลูก
อืม
นั่งเห็นนั่ง
เมืองเด้อพี่น้องพุ่นยังงามเลยอ่ะ
ได้ชิวหุ่นบ่ได้เลย
งามงาม <laughs>
บีบี
นี่ทีมงานของเรานะครับสุดแล้ว
อาหารหน้ามา ยิ้ม ยิ้ม
นายยิ้มละบอลยิ้มละเตียน
ยกเลย ยกเลย
เออนายนายยังคือ ยิ้มละบอลนั่น ตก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 มันที่ตก
แน่นี่หันหน้ามานี่ ไปลงมาอ้าวลงได้หรือเปล่า
ลงบ่ได้
อันนึงจุด
<laughs> เก่งแท้วะ เออไอ้คิ้วเก่งแท้วะ ใส่
โดดก็ได้
โดยก็ได้บู เก่งแท
นกให้ญ่เห็นบอกนก นกคอยาว นกคอยาว ตัวยาวนก
โอ้นี่ปู ปูนี่ปูฤาษีครับ ปูฤาษีนี่อยู่ไหนนี่นี่
พี่บอกลามาพี่ลูก
นี่ไง นี่ดิ นี่ ปูฤาษี ฮะ ปูคือกันลูกเนี่ยปู ปูอยู่ไหนนี่ฮะ นะครับ แม่นเวทเหรออยู่ไหนเนี่ย ไปเนี่ย เออ หลานหน่อยมาน้ำ ไปย่างลูกย่างเฝ้าไปมันฮ้อนแดด
มันก็จากกระดอกเนี่ย บ่มีหอดเดินที่จะหมองจาก
วัดหยังก่อฮื้ออันนี้แม่เนี่ยวัดวัดพระแท่นติ
พระแท่นบอก
วัดพระแท่น อุดรธานี อืม
อืมอันนั้นทางประตูออก
กว้าง ทางหุ่น
ก็นั่นจะสั่นได้ล่ะ เอามาแล้วก็มาเบะที่เรา
อ่าเบ๊ะ อิ่มแล้วตินม
บัดขึ้นรถบัดถึงเมื่อคนละมันจะสิเย็นดี
สิหลับเด้วันนี้ติ
เออก็รับมากราบมาไหว้ ขอพรเด้อให้อยู่ดีมีแห้งรักสมรักษาเอามีหนองน้ำเด้อท่านน่ะ แค่ ต้นน้ำ พวกอันนั่นตัว ผู้ขามานั่งนั่งให้เดี๋ยว มานั่งถ่ายรูปไปไว้
นี่ ไปไหว้หลวงพ่อ นี่ นี่ องค์องค์องค์เดียวองค์แค่เส้นสางคือกันกับที่องค์ไงเนาะเห็นปะ นี่องค์หลวงพ่อ อืม อุ้ยพระนาคปก นี่นะครับ
สอดละติ
จ้า ไปแล้ว
ไปผุดอีกไหวบ่น้อ
วัดพระแท่นบ้านแดง ตำบลบ้านแดงครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ
น้ำเพื่ออีก
<laughs> นั่งสักก่อน ว่าในพากันสอดออกมาบ่
โอ้ย ปวดปวด
วัดใหญ่กว้างมากเลย
เข้าไปได้บ่น้อบาดนี้ข้างในเนาะ
ได้ได้ ปวดมองได้กะ
ปอนหยังอยู่ไสก็ขอให้แต่จะสิให้เจ็บให้ปวด
<laughs> ปวด ปวดแม่แล้วปวดขา นั่งสักก่อนว่าซั่น <laughs> สิเข้าวัดเป็นแนวย่างพาเราย่างหลายอ่ะ เฮ้ย นี่งามบ่พี่น้อง
บ่เก่งทออันไอคิวเลย
หลวงพ่อ
เอองามว่ะนี่ นี่ถ่ายอันนี้
เออ
ไอคิว
ถ้าบ่มีสายไฟแฮ่งสิงาม
เอาใส่หลังไม่ไงท้องหนี
เออ <laughs>
กลาง
เอามาอยู่ได้ล่ะ อยู่ได้รถ เอามาอยู่
ปู่ผมยาวเพื่อบูชาหลวงปู่พิบูลย์ อืม ปู่ผมยาวเหรียญหลวงปู่พิบูลย์ อืม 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 งามหลาย ให้เพิ่น
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
อืม
ตายาย
อืม
ตายาย เย็น ไปเย็น
โผกับอีเบะ
เข้าใจ
มีประวัติเนาะ นี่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  ต้นไม้แดงนี่เป็นที่มาของบ้านแดงว่าซั่นเพิ่นว่านี่ครับ เป็นตำนานของเพิ่นนะครับ ตำนานของบ้านแดง นี่ครับ เอ้ารองเท้าคือบ่ใส่ล่ะไอคิวอ่ะ โอ้
ที่คลอดออกมาแล้วยัง
แม่นย่างเลย เพิ่นเจ็ดไอ้ห้อยห้อยอันเก้าของเพิ่นน่ะเจ็ดอันเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
นี่
ถ้าเขาจำไม่ผิดจำทะเบียน
เจ็ดเก้าเหรอเพิ่นก็ไปซี้จั่งซั้นน่ะ นี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า
พระพุทธเจ้าน้อยอะ เออ <laughs>
ป้าทำภาษาเฮ้ยเอาไหม
ไปเลยเอาเอาไป
ฝน
ป้า
เรียนแบบท่าพอดี
เห็นบ่ ป้าสังกะสา
<laughs>
โอ้ย
เว้าบ่ถูกติ
ป้าจักรภาษาตัวละ ประตูประตูก็คือหล่อรถเลย
อืมแท่นอันเสาเสมาธรรมจักรลูกบ่แม่นล้อรถ <laughs> หลานว่าป้าปากคือจะบ่คือล้อรถซะ <laughs> นี่หลานน้อยมันว่าคือล้อรถว่าซั่น บ่แม่นล้อรถ
ทางขึ้นไปเขาขึ้นเขาเราไปปีนขึ้นไปนู่นนะ
รองเท้าเจ้าของบ่ใส่อยู่ที่ แม่ว่าให้ไปใส่ให้ใส่รองเท้าโอ้ไอ้คิ้วนี่
ใส่รองเท้า อ๋อสมพ่อเพิ่นสมพ่อเพิ่นบ่โบกเนาะเพิ่นบ่โบกปูนนะเพิ่นให้เห็นเป็นอยากให้เห็นว่าพระแท่นเก่าสมัยโบราณ นี่ แท่นเก่าครับ อ๋อ ตำนานวัดพระแท่นเราขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆนะพี่น้อง นะครับ เอาเหรียญมาเพิ่นมีเหรียญบาทบ่ นะครับ นะครับ เหรียญอันนี้เป็น แท่นเก่านะครับนะครับ ศาลาโรงธรรมเก่า หลังเก่า นะครับ นี่เป็นโบสถ์หลังเก่า เพื่อนนั่น โอ้นี่บ่ พระแท่นสมัยเก่า ที่มาของเพิ่น อืม เอาอันนั้นเพิ่นมาเบิ่งนี่เพิ่นมาเบิ่งอยู่ตรงนี้น่ะคืออิหยัง ฆ้อง แม่นว่าอันหรือเป็นระฆังสมัยแต่กี้นั่นน่ะที่เป็นไม้อ่ะ นั่นนั่นนั่นน่ะ นี่ เป็นไม้ค่ะ